สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวจากชาดกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเลือกคบคนได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องนี้มีชื่อว่าสัญชีวชาดก ซึ่งจะพูดถึงโทษของการยกย่องคนที่ไม่คู่ควรครับ เคยได้ยินไหมครับว่าการเลือกของเราเป็นครั้งเดียว โดยเฉพาะการเลือกคบใครสักคนเนี่ยสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราไปได้ตลอดกาลเลย และเรื่องราวที่เราจะได้ฟังกันในวันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันสัจธรรมข้อนี้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ เอาละครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่พระราชาพระองค์หนึ่ง พระนามว่าพระเจ้าอาชาติศัตรู ผู้ที่กำลังจมอยู่ในห้วงทุกข์ที่มันแสนจะทรมานอยู่ภายในใจ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์นั้น ก็เพราะว่าพระองค์ได้ทรงกระทำบาปอันใหญ่หลวงที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการปลงพระชนพระราชบิดาของพระองค์เอง ซึ่งเป็นพระราชาที่ดี เป็นผู้ทรงธรรม เพียงเพราะไปหลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตผู้มีจิตใจชั่วร้าย ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเป็นการตัดสินพระทัยที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ขนาดไหน เมื่อทรงเลือกที่จะเชื่อคนทุศีลอย่างพระเทวทัตและกลับหันหลังให้กับพระราชบิดาผู้เป็นถึงพระอริยบุคคล การเลือกครั้งนั้นเองครับที่นำพาความมืดมิดเข้ามาสู่ชีวิตของพระองค์อย่างแท้จริง ถึงแม้จะได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้ราชสมบัติมาครอบครอง แต่ในใจกลับร้อนเป็นไฟ ทุกคืนต้องผวาตื่นจากฝันร้าย เห็นแต่ภาพไฟนรกแผดเผา นอนไม่เป็นสุขเลยครับ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสัตว์ที่กำลังรอวันถูกเชือด ความรู้สึกผิดบาปมันเกาะกินหัวใจอยู่ทุกลมหายใจเลย เมื่อความทุกข์มันบีบคั้นจนถึงที่สุด พระองค์ก็ต้องเริ่มแสวงหาทางออกแล้วล่ะครับ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เพื่อตามหาความสงบให้กับจิตใจของพระองค์ ในคืนวันเพ็ญคืนหนึ่งครับ ฟ้าสวย จันทร์สว่าง บรรยากาศดีมากเลย แต่ในใจของพระราชานี่สิครับ มันตรงกันข้ามเลย พระองค์จึงได้ตรัสถามเหล่าอำมาตย์ที่อยู่ในที่นั้นว่า เวลานี้พอจะมีสมณะท่านใดบ้าง ที่จะช่วยชี้ทางสว่าง และนำความสงบมาสู่ใจเราได้ พอพระราชาตรัสถามออกไปแบบนั้น เหล่าอำมาตย์ก็แน่นอนครับ ต่างก็รีบเสนอชื่อครูของตัวเองกันใหญ่เลย แต่ก็ไม่มีใครที่พระราชาจะสนพระทัย พระองค์ทรงนิ่ง รอ จนในที่สุดก็หันไปตรัสถามหมอชีวโกมารภัจโดยตรง ซึ่งหมอชีวะก็ได้กราบทูลถึงคุณอันประเสริฐขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ พอเสด็จไปถึงที่สวนมะม่วงนะครับ ภาพแรกที่พระองค์เห็นคือภาพที่น่าอัศจรรย์ใจมาก พระพุทธองค์ประทับอยู่ท่ามกลางหมู่สงฆ์นับพันรูป ทุกรูปต่างสงบนิ่งสำรวม พลังงานของความสงบมันแผ่ซ่านเข้ามาในใจ จนความร้อนรุ่มที่เคยมี มันค่อยๆบรรเทาลง พระพุทธองค์ทรงหยั่งรู้ครับ รู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของพระราชา และเพื่อจะช่วยปลดเปลื้องผอมทุกข์นั้น พระองค์ก็ได้เริ่มเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟัง พระองค์ทรงเล่าว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่า สัญชีวะ
สัญชีวะคนนี้เนี่ยเขามีวิชาพิเศษติดตัวอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือมนต์ชุบชีวิตครับ สามารถทำให้สิ่งที่ตายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมาได้ แต่วิชาของเขามันยังไม่สมบูรณ์ครับ เพราะเขายังขาดมนต์อีกบทหนึ่ง คือมนต์สำหรับป้องกันตัวเอง ซึ่งการขาดมนต์บทนี้ไปเนี่ยแหละครับ ที่จะนำมาซึ่งหายนะในภายหลัง แล้ววันหนึ่ง เรื่องมันก็เกิดขึ้นครับ ตอนที่สัญชีวะกับเพื่อนๆกำลังเดินอยู่ในป่า พวกเขาก็ไปเจอเข้ากับซากเสือโคร่งตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ขวางทาง พอเห็นซากเสือโคร่งนอนอยู่ตรงหน้าแบบนั้นคำถามก็คือ เขาควรจะทำยังไงดีล่ะครับ แต่ด้วยความที่อาจจะเรียกได้ว่าคึกคะนองแล้วก็ทะนงในวิชาของตัวเอง สัญชีวะก็เลยอยากจะโชว์ครับ อยากจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าวิชาของเขานั้นมันสุดยอดแค่ไหน เขาเลยประกาศว่าจะชุบชีวิตเสือตัวนี้ขึ้นมา โดยไม่สนใจคำห้ามของเพื่อนๆ ที่ร้องเตือนด้วยความกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว การตัดสินใจครั้งนั้นที่เกิดจากความทะนงตนเพียงชั่ววูบ มันกำลังจะนำไปสู่จุดจบ และหายนะที่ไม่มีใครคาดคิดครับ พอสัญชีวะเริ่มร่ายมนต์เท่านั้นแหละครับ ร่างของเสือที่เคยนอนนิ่ง ก็เริ่มขยับ กล้ามเนื้อเริ่มกระตุก แล้วดวงตาที่เคยปิดสนิท ก็ค่อยๆ ลืมขึ้นมาอย่างดุร้าย พร้อมกับเสียงคำรามที่ดังขึ้นในลำคอ และในวินาทีนั้นเองครับ วินาทีที่มันฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ สัญชาตญาณของสัตว์ร้ายก็ทำงานทันที มันกระโจนเข้าใส่สัญชีวะ คนที่เพิ่งให้ชีวิตใหม่กับมัน และปลิดชีวิตของเขาลงตรงนั้นเลย พอเล่ามาถึงตรงนี้ พระพุทธองค์ก็ทรงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะทรงเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีต เข้ากับสิ่งที่พระเจ้าอชาตศัตรูกำลังเผชิญอยู่ แล้วพระองค์ก็ทรงเฉลยครับว่า ชายหนุ่มที่ชื่อสัญชีวะ ผู้ที่ทำอะไรโดยไม่คิดในวันนั้น ก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูในชาตินี้นั่นเอง ส่วนอาจารย์ที่เคยสอนวิชาให้ ก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ จากนั้นจึงได้ตรัสสอนเป็นข้อคิดเตือนใจว่า ผู้ใดยกย่องคนที่ไม่คู่ควร หรืออสัตบุรุษ อสัตบุรุษนั้นย่อมทำผู้นั้นให้เป็นเหยื่อเฉกเช่นเดียวกับเสือที่สัญชีวะชุบชีวิตขึ้นมา แล้วมันกลับหันมาทำร้ายเขาเอง การที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงไปยกย่อง ไปหลงเชื่อคนพาลอย่างพระเทวทัตมันก็ไม่ต่างอะไรเลยครับ กับการไปชุบชีวิตเสือร้ายขึ้นมาทำร้ายตัวเอง แล้วผลของมันก็คือ พระองค์ได้ปิดประตูทำลายหนทางสู่ความสงบสุขของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญมากนะครับว่าการเลือกคบคน การเลือกที่จะให้ความไว้วางใจใครสักคน มันสำคัญขนาดไหน เพราะการเลือกผิดเพียงแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะส่งผลร้ายกับชีวิตเรา ไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวของสัญชีวชาดกในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆจากชาดกได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ